สวัสดีครับเพื่อนๆช่องเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสิบคู่บวกกับแนวทางการจัดแฟนตาซีนะครับ week นี้พรีเมียร์ลีกมีเตะสิบหกทีมนะครับในสิบหกทีมนี้จะมีสี่ทีมที่ มีโปรแกรมเบิลได้เตะสองนัดเราไปกันช้าๆแบบชัวร์ๆไปเลยนะครับคู่แรกวันศุกร์ตีสามนะครับเตะวันศุกร์ตอนตีสามฟูแล่มเจอกับวูเวอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับอัปเดตตัวเจ็บของฟูแล่มก็เป็นทอมเคียนี่นะครับบวกกับอเล็กซานเดอร์มิโตวิช มิโตวิชเนี่ยเช็คฟิต ต้องลุ้นว่าผ่านไหมแต่มิโตวิชเนี่ยมันก็เช็คฟิตของมันมาตลอดก็ลงตลอดนะครับส่วนฝั่งวูฟตัวเจ็บเป็นกวางฮีชานกับซาซาคารัสซิตคู่นี้บอกเลยว่าวูฟเป็นกับดักอีกแล้วนะครับผมมองว่าเลือกหลังวูฟสองนัดสองแต้มสามแต้มสี่แต้มเผลอๆไม่ได้สี่หรอกครับต้องมีนัดเยือนลิเวอร์พูลแหละที่จะโดนยิงประตูเกินหนึ่งเมตรคือวูฟมีโปรแกรมสองนัดนะครับเยือนฟูแล่มเสร็จแล้วเยือนลิเวอร์พูลเยือนสองนัดเลยนะครับ วูฟเยือนใจไม่ดีครับผมใจฝ่อเป็นทีมใจฝ่อเยือนแล้วเล่นไม่ดีนะครับคู่นี้ผมมองว่าฟูแล่มชนะวูฟได้ครับในส่วนพระจันทร์ผมมองว่าฟูแล่มน่าจะชนะวูฟ ในส่วนของแฟนตาซีในเมื่อบอกไปเมื่อกี้แล้วว่าวูฟเป็นกับดักนะครับแนวรับวูฟ week นี้ต่อให้เตะสองนัดตัวผมเองก็จะไม่เลือกนะครับเลือกวูฟเลือกเอเวอร์ตันยังพอดูมีอนาคตกว่า ส่วนฟูแล่มฟูแล่มเนี่ยผมชอบนะก็คือนอกจากมิโตวิชมิโตวิชอาจจะไม่เลือกต่อให้ลงได้นะด้วยราคามันขนาดนี้ week นี้มันเลือกไม่ได้จริงๆนะครับผมไปมองที่สองตัวรุกอย่างอเดสเปเรล่ากับวิลเลียนดีกว่านะผมมองว่าคู่นี้ มันต้องมีคนใดคนหนึ่งทำคะแนนได้นะครับไม่ห้าก็เจ็ดก็แปดอ่ะผมมองว่า ระหว่างเปเรล่ากับวิลเลียนผมจะใส่ไปตัวใดตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวละครลับให้มันฉีกให้มันแตกต่างจากทีมอื่นในแฟนตาซี week นี้ซึ่ง week นี้ผมมองว่าแต่ละคนจะจัดคล้ายๆกันนะครับคู่นี้ผมมองว่าฟูแล่มชนะนักเตะที่ผมชอบก็คืออเดสเปเรล่ากับวิลเลียน แล้วก็มาถึงวันเสาร์ตอนสี่ทุ่ม เอเวอร์ตันเจอกับแอสตันวิลล่าเอเวอร์ตันมีโปรแกรมสองนัดนะครับเล่นในบ้านเจอวิลล่ากลับออกไปเยือนอาร์เซนอล เอเวอร์ตันนะครับมีตัวเช็คฟิตตัวเดียวคือโอดาน่ากองกลางตัวสำคัญส่วนฝั่งวิลล่าก็ตัวเดิมเดียโก้คาร์ลอสเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวจริง คู่นี้นะครับ สถานการณ์บังคับให้เลือกเอเวอร์ตันนะคือถามว่าชอบเอเวอร์ตันมากมายไหมไม่ได้ชอบเอาจากใจจริงนะไม่ชอบอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่มันมีโปรแกรมสองนัดแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองความคิดผมนะมันมีโปรแกรมสองนัดและหนึ่งในสองนัดคือการเล่นในบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าเกรดบอลที่ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารมากนะวิลล่า คือเอเวอร์ตันเนี่ย ชอนไดคุมมาสามนัดเล่นในเล่นบ้านสองนัดสองนัดพวกเขาชนะในบ้าน หนึ่งศูนย์ ทั้งสองนัดเลยมันก็ยังพอมองเห็นอนาคตว่ากูดิสันปาร์คเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งของพวกเขาพอได้นะครับก็ฉะนั้นนัดแรกที่เจอกับวิลล่าก็มีลุ้น clean sheet แหละถ้าถือว่ามีลุ้น clean sheet แม้วันไปเยือนอาร์เซนอลในความคิดส่วนตัวผมว่าความคิดผมผมว่าน่าจะโดนนะ แต่ก็เลือกหลังเอเวอร์ตันในแฟนตาซีได้นะครับด้วยโปรแกรมเตะสองนัดบวกราคาแค่สี่ต้นๆนะ สี่จุดสาม สี่จุดสี่ สี่จุดห้า กลุ่มนี้มาทำให้เราเลือกเอเวอร์ตันไปแล้วจัดตัวอื่นแนวรุกแนวรับจากลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลได้ง่ายนะครับคู่นี้ในแฟนตาซีนะครับผมมองว่า ผมจะใส่หลังเอเวอร์ตันแหละกองกลางหนึ่งตัวเลือกได้แค่หนึ่งตัวนะครับก็อาจจะเป็นอเล็กอิโวบี้แค่นั้นเองนะครับถ้าจะเบียดเบียดใส่ลงไปนะครับคู่นี้ผมว่ายิงกันน้อยครับในแฟนตาซีเลือกหลังเอเวอร์ตันติดไปดีกว่า ถัดไปเป็นเลสเตอร์เจอกับอาร์เซนอลเลสเตอร์ตัวเจ็บก็เจมส์จัสตินจอห์นนี่อีแวนส่วนฝั่งอาร์เซนอลได้เล่นสองนัดนะครับไปเยือนเลสเตอร์แล้วก็เล่นในบ้านเจอกับเอเวอร์ตันข่าวดีของอาร์เซนอลคือโทมัสปาเต ซ้อมได้แล้วนะครับลงเล่นได้นี่เป็นเรื่องเลยนะครับโทมัสปาเตถ้าต้องมีปาเตแนวรับอาร์เซนอลดูดีขึ้นมาเลยนะครับเสียประตูยากขึ้นละ ในส่วนทั้งคู่นี้ผมมองว่า ยิงกันเยอะนะครับคือเลสเตอร์แม้นัดล่าสุดจะแพ้แมนยูแบบเกมศูนย์นะครับแต่รายละเอียดของเกมก่อนที่จะเสียลูกแรกเลสเตอร์มีโอกาสก็ทำแมนยูสวยๆเยอะแยะมากมายนะครับโชคดีของแมนยูที่ได้เดวิด เดเคอาช่วยชีวิตเอาไว้นะครับทำให้ไม่เสียประตูแรกนะครับเกมจึงไม่พลิกกลับไปเป็นฝั่งของเลสเตอร์และสุดท้ายแมนยูก็อาศัยความเฉียบคมของแรชฟอร์ด ชนะเลสเตอร์ได้นะครับคู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสยิงกันเยอะ นักเตะที่น่าสนใจเลสเตอร์มันแพงนะนั้น week นี้มันก็คงจะใส่โควต้าอาร์เซนอลลิเวอร์พูลกันเต็มหมดละหากจะใส่ก็คงจะเป็นฮาวิบานแล้วกันผมชอบฮาวิบานนะครับเล่นทางซ้ายจิตจาดขึ้นมามีโอกาสลุ้นพังประตูได้บ้างนะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอล ผมชอบกองหลังนะ week นี้คือผมอยากเลือกกองหลังนอนเหมือนกันนะคือหน้านอนอ่ะเอาเรามาคุยกันทีละตำแหน่งก่อนกองหลังครับมันเลือกง่ายครับหนึ่งเลือกง่ายนะครับผมผมผมนะผมจะเจาะที่โกบวกเซนสองเซนเตอร์ฮาฟโอกาสเปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างน้อยแบ็คขวาผมมองว่าเบนไวท์มีโอกาสดีกว่าดีกว่าโทมิยาสุแบ็คซ้าย ซินเซนโกก็มีโอกาสดีกว่ากิเลนแทปเปียแต่ไม่ได้หมายความว่าซินเซนโกจะโดน drop นัดที่สองไม่ได้นะครับคิดผมนะก็มีโอกาสเป็นไปได้แม้จะน้อยก็ตามทีเพราะฉะนั้นถ้าเลือกกองหลังขอเลือกเซนเตอร์ฮาฟบวกโกแนวรุกส่วนตัวผมมองว่าเลือกได้แค่สองคนจริงๆนะก็คือมาร์ตินโอเดนการ์ดกับบูโยซากาเพราะกาเบรียลมาร์ติเนลลี่กับเดโนซาซายังสับกันเล่นอยู่นะครับต่อให้ เลือกตัวไหนเป็นตัวจริงก็เถอะนะครับต่อให้คุณเลือกถูกโอกาส game time เต็มเก้าสิบนาทีก็น้อยอยู่ดีนะครับยังไงก็ต้องเดินเปลี่ยนออกทีช่วง หกสิบเจ็ดสิบ นาทีอยู่ดีนะครับส่วนเอ็ดดี้เอ็นเกเทียถามว่าเลือกได้ไหมก็เลือกได้นะครับแต่ผมไม่ชอบนะคือผมมองว่าถ้าเลือกเอ็นเกเทียผมขอเบียดไปทาง มาร์ตินโอเดนการ์ดดีกว่านะครับสองนัดมีโอกาสลุ้น clean sheet สักนัดหนึ่งแน่ๆวันเจอเอเวอร์ตันนะครับคือโอเดนการ์ดนอกจากจะไป ลุ้นทำประตูแล้วได้คะแนน clean sheet หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนสำหรับ week นี้นะแต่ละคะแนนผมมองว่าสำคัญจริงๆนะครับด้วยความที่ week นี้แต่ละคนจะเลือกนักเตะคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งทุกคะแนนมีค่าแน่นอนนะครับผมก็เลยมองว่าหากจะเลือกผมจะเลือกเป็นคู่กลางเป็นโอเดนการ์ดกับบูโยซาก้าบวกหรือไม่ก็เลือกกองหลังนอนไปเลยนะครับคู่นี้ในแฟนตาซีผมขอเลือกนักเตะอาร์เซนอลครับผม แล้วก็มาถึง อีกคู่หนึ่งนะครับเวสต์แฮมเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ เวสต์แฮมตัวเจ็บนะครับแม็กวิลคอนเน่กับเคิร์ตซูมาเช็คฟิตโอ้โหถ้าซูมาลงได้ทีนี้หลังเวสต์แฮมเลือกไม่ง่ายนะครับไปมีเคิร์ตซูมาเป็นตัวกลางเลย เป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้นะครับอาจจะทำให้เลือกผิดได้นะครับส่วนฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็ตัวเดิมครับสองเซนต์ฮาฟตัวจริงอย่างวิลลี่โบลี่กับสกอตแมคเคนนาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าตัวหลักอย่างไตโวอโวนิเย่ คู่นี้ เวสต์แฮมชนะเลยครับชอบในบทวิเคราะห์นะผมว่าเวสต์แฮมชนะครับฟอเรสต์ เก่งแต่ในบ้านนะครับในบ้านยังพอคืออือเขานอกบ้านเด็กน้อยครับโดนเขาตบง่ายๆดื้อๆโดนโดนแน่นอนครับคือฟอเรสต์มาเยือนเวสต์แฮมโดนแน่นะคือผมว่าคู่นี้เป็นบอลเงินเดือนนะครับผมมองว่าเวสต์แฮมแฮนดิแคปไม่เยอะโอ้โหจิ้มเวสต์แฮมน่าจะ happy นะครับส่วนในแฟนตาซี กองหลังเวสต์แฮมเลือกได้ไหมน่าเลือกครับน่าเลือกครับก็มีโอกาสลุ้นห้าคะแนนนะครับมีโอกาสละแต่ถ้าถามเวสต์แฮมกับเอเวอร์ตัน ตามทรงมันก็ต้องเลือกหลังเอเวอร์ตันไว้ก่อนครับมันได้ลุ้นสองนัดนะเนาะสองนัดก็สี่คะแนนหรือสามคะแนน clean นัดหนึ่งก็เป็นเจ็ดเป็นหกก็ยังมากกว่าหลังเวสต์แฮม clean sheet นะครับเราไปที่จอร์ดโบเว่นไปเลยดีกว่านะผมมองว่าโบเว่นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของ week นี้นะครับ ที่คนจะเลือกเยอะถามผมว่าเลือกไหมผมเลือกอยู่แล้วครับโบเว่นนะครับขนาดเจอเชลซีผมยังกล้าเลือกนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้เล่นในบ้านเจอฟอเรสต์ทำไมจะเลือกไม่ได้นะครับผมก็คงเลือกโบเว่นติดเอาไว้ครับผม แล้วก็มาถึงสี่ทุ่มอีกคู่หนึ่งเป็นลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันลีดตัวเจ็บนะครับโรดิโก้เจ็บอีกสามตัวเช็คฟิตตัวหลักๆแล้วนะครับลุยส์ซานิเทลล่าปาร์การสเตามาร์คโลกา ส่วนฝั่งเซาท์แฮมป์ตันตัวเจ็บสตวร์ตอาร์มสตองเช็คฟิตเป็นเชอดัมคู่นี้ อย่าไปยุ่งมันเลยดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นบทวิจารณ์หรือในแฟนตาซีนะครับคือลีดวันที่เจอเอเวอร์ตันผมได้ดูแป๊บนึงครับโอ้โหกลายเป็นลีดที่เล่นเกมช้ามากนะครับลีดเนี่ยภาพจำของผมคือเล่นเร็ว ว่องไวหลังรั่วโดนยิงแต่ไม่ใช่แบบนี้ครับลีดกลายเป็นเล่นช้า ขึ้นเกมกันอืดอาดหลังก็รั่วเหมือนเดิมก็โดนยิงโอ้ลีดยุ่งไม่ได้เลยครับต่อให้เป็นแจ็คคริสันหรือยอนโต้นะครับเราอย่าไปติดภาพวันที่ยอนโต้ยิงแมนยูนะครับ คือนอกจากลูกนั้นแล้วนะครับมันไม่เคยมีอะไรที่มันดูเฉียบขาดเฉียบคมเลยสำหรับผมนะครับยอนโต้นะครับก็ ว่องไวดูดูปาดเปรียวดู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 รวดเร็วดูแบบจิ๊จ้านะครับแต่ไม่มีความเฉียบขาดเฉียบคมในการจบสกอร์เลยผมไม่ชอบนะครับตั้งแต่อย่างนี้แฟนตาซีทำคะแนนไม่ได้นะครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันซะอีกนักเตะอย่างเจมส์วอร์ดเพาครับดูซึ่งเสื้อซื่อๆอย่างน้อยยังมีลุ้นจากฟรีคิกกับลูกตั้งเตะนะครับคู่นี้ในแฟนตาซีหากจะเลือกใครเป็นตัวละครรับฉีกไปสักคนผมขอเลือกเจมส์วอร์ดเพาดีกว่าครับ แล้วก็มาถึงวันเสาร์คู่เที่ยงคืนครึ่งบอลสมัตเจอกับแมนซิตี้บอลสมัตเราข้ามไปเลยนะครับส่วนซิตี้ตัวเจ็บเป็นจอห์นสโตนสองตัวเช็คฟิตเป็นเควินเดอร์บอยกับอเมริกลาปอตสองคนนี้ไม่ได้เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ว่ายังไงแมนซิตี้เมื่อคืนเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบุกไปเสมอไลป์ซิก หนึ่งหนึ่ง แบบที่ว่าครึ่งแรกเหนือกันมากมายครึ่งหลังมาตื้อๆดื้อๆเป๊ปก็ไม่เปลี่ยนตัวยันโดนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วจบเกมปรากฏว่า เก้าสิบนาทีเป๊ปไม่เปลี่ยนออกแม้แต่ตัวเดียวเลยคือยังไงนะบอลอย่างนี้มันทำให้เราคิดมากนะครับถามว่าสัปดาห์นี้เลสแมนซิตี้ทำไมต้องคิดมากคุณคุณทำใจได้ไหมอ่ะซิตี้เจอบอลสมัตแล้วคุณจะไม่ใส่ตัวเล่นซิตี้ในแฟนตาซีถ้าทำใจได้ปล่อยผ่านไปได้ก็ผ่านไป แต่ผมทำใจไม่ได้นะครับยังไงผมก็ต้องใส่ก็ต้องเลือกทีนี้พอต้องเลือกเลือกใครนะครับไล่มาแนวรับถามว่ามีโอกาส clean sheet ไหมมีเลือกใครเหมือนเดิมทุกคลิปนะครับหลังซิตี้คุณเลือกใครก็ได้หงอเฮงคุณถูกใจใครคุณก็ใส่ลงไปผมไม่เคยวิเคราะห์หลังซิตี้เลยนะผมมองว่ามันเป็นไปได้หมดนะครับเป็นไปได้หมดจริงๆนะครับยกเว้นตัวเจ็บออกไปนะครับตัวที่เหลือมีโอกาสที่เป๊ปจะส่งลงเล่นได้เลยนะครับมาถึงแนวรุก ขอเลือกเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อีกนัดหนึ่งก่อนดีกว่านะครับสถานการณ์แบบนี้ตัวซ่อนฉีกเพิ่มอีกสองคะแนนผมมองว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์จะได้เป็นตัวจริงก่อนนะครับไม่ว่า อาจจะลงไปยิงได้ขาดเก็บตัวหรือ อ่า ยิงไม่ได้เปลี่ยนเอาอะไรลงมาไม่รู้ครับแต่ผมว่าฮาแลนด์เป็นตัวจริงและอีกหนึ่งคนที่ผมขอฟันธงไม่กลัวหน้าแหกเลยผมมองว่าฟิลโฟเดนจะเป็นตัวจริงแล้วแทนตำแหน่งของแจ็คกิลลิตด้วยนะครับก็คือ week ที่แล้วมันอย่างผมบอกว่าแม่นมากนะครับฟันว่าฟิลโฟเดนลงแทนริยาดมาเลส week นี้ขอฟันธงว่าฟิลโฟเดนลงเล่นแทนตำแหน่งของแจ็คกิลลิตเล่นเล่นนั่งนั่นหน้าซ้ายนะครับ week ที่แล้วเจอกับฟอเรสลงแทนมาเลสแล้วก็เล่นหน้าขวาโฟเดนยังปล่อยแสงยานุภาพได้ไม่เต็มที่นะครับผมมองว่านัดนี้จะได้เล่นแทนกิลิตกิลิตเนี่ยเล่นตัวจริงมาหลายนัดมากๆแล้วนะครับสมควรจะโดน drop อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเลยนะครับผิดถูกไม่รู้แต่ขอฟันธงว่าโฟเดนจะได้เล่นแทนกิลิตแล้วเล่นหน้าซ้ายแล้วทำคะแนนเพิ่มด้วยนะครับคู่นี้ ขอเลือกหน้าซิตี้นะครับขอเลือกเออร์ลิงเบลฮาแลนด์พวกฟิลโฟเดนไปได้เลยครับคู่นี้ผมชอบนะก็คือตัวฮาแลนด์เป็น must have อยู่แล้วต้องเลือกครับอีกตัวเป็นละครลับก็ขอเป็นฟิลโฟเดนคู่นี้ซิตี้ยิงเยอะครับ มาถึงวันเสาร์ตีสองสี่สิบห้าคริสตัลพาเลซเจอกับลิเวอร์พูล พาเลซตัวเจ็บครับวินเฟรดซาฮาเช็คฟิตเป็นเจมส์ทอมกินบวกทาริกมิเชลมิเชลเนี่ยเช็คฟิตมีโอกาสลงไม่ได้ลงไม่ได้มีปัญหาแน่ครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นติโก้คันตาล่าหลุยดีแอดนะครับเช็คฟิตสองตัวเป็น อิบราฮิมาโคนาเต้กับโจโจโกเมสแต่ผมว่าโจเมสลงไม่ได้แล้วครับก็ถามว่าอยากให้ลงไม่ได้ไหมก็ ก็มันมีไม่มีกว่าไม่มีนะครับแต่ไม่อยากให้เป็นตัวจริงแค่นั้นเองถ้าไม่อยากให้เจ็บหรอกแต่ไม่อยากให้เป็นตัวจริงชั่วโมงนี้สำหรับผมโกเมสนะ คู่นี้ ลิเวอร์พูลฟอร์มดีมาสองนัดก่อนที่จะโดนมาดริดกระหน่ำไป ห้าสอง แบบงงๆไม่งงหรอกครับก็คือมาดริดมันดีจริงครับมาดริดมันมีช่วงเวลานาทีทองนะครับ มาดริดชุดนี้เป็นชุดที่ว่ามีช่วงเวลานาทีทองอาจจะยี่สิบนาทีแค่นั้นพวกเขายิงโป้งโป้งโป้งชนะเลยเป็นแบบนี้มาหลายนัดมากมายนะครับสำหรับเรอัลมาดริดนะครับ ลิเวอร์พูลมาเยือนพาเลซอย่าอย่าไปกลัวครับผมหมายว่าอย่าไปกลัวนะครับพาเลซพาเลซมันมีเอเซ่มีโอเลเซ่นะครับพาเลซไม่มีเบนเซม่าพาเลซไม่มีวินิเซอุสนะครับ อีกอย่างอีกนัดหนึ่งวูฟวูฟมันก็มีแค่คนนี้ครับไอ้ คุณย่าเนเบสนะครับวูฟมันก็ไม่มีโมดิตนะครับวูฟมันก็ไม่มีโรดิโก้นะครับลิเวอร์พูลใส่ได้จริงๆนะครับไม่ใช่ว่ารักลิเวอร์พูลชอบลิเวอร์พูลแล้วมา บอกว่าใส่ได้นะอวยกันเจนเหตุผมมองว่าสองนัดของลิเวอร์พูลนะครับไปเยือนพาเลซกลับมาเล่นในบ้านเจอวูฟ มีโอกาส clean sheet ได้ทั้งสองนัดเลย โดยเฉพาะวันเจอพาเลซ ซาร่ากับเทรนต์นะครับมีโอกาสทำคะแนนเลยนะครับถ้าทริกมิเชลลงไม่ได้นะครับก็สนุกสนานแน่ครับทั้งซาร่าทั้งเซนต์ทั้งเทรนต์และเลเซอร์โนนะครับมีโอกาสทำคะแนนค่อนข้างสูงคู่นี้ในแฟนตาซีนะครับเดี๋ยวยาวสองนัดของลิเวอร์พูลนะครับผมขอใส่เทรนต์ฟานไดโมซาร่าสามตัวนี้ครับเป็นสามตัวหลักของผมใน week นี้นะที่ผมจะใส่นะครับถามว่าโรเบอร์สันอยากได้ไหมก็อยากได้แต่มันไม่พอครับว่าจัดโรเบอร์สันเทรนต์ซาร่าเงินไม่พอนะครับก็เลยต้องจัดเป็นซาร่า เทรนต์แล้วก็ฟานไดนะครับเพอร์ซุมสี่ซุมแปดภาพจำในฝันเลยนะครับเทรนต์เปิดเต็มมุมฟานไดมงตูมเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตไปเลย แนวรุกลิเวอร์พูลถามว่าทำไมไม่ใส่นูนเยสฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับคือนูนเยสอะ ตัวจริงนะเจอพาเลซผมว่าตัวจริงแหละแต่ก็หกสิบกว่านาที หกสิบกว่านาทีนูนเยสเนี่ยมีโอกาสแค่หกสิบกว่านาทีถ้าไม่ยิง สองแต้มทันทีนะครับคะแนน clean sheet ก็ไม่ได้ก็เลยไม่เลือกส่วนฝั่งคอดี้กักโปตัวนี้ยิ่งหนักความคิดส่วนตัวผมกลัวเลยนะครับกลัวกักโปจะเป็นตัวสำรองวันเจอพาเลซด้วยซ้ำนะครับอาจจะโดนแทนที่ด้วยโรเบโตฟิมิโนหรือเดียโก้โชตาด้วยซ้ำไปนะครับคู่นี้ขอเลือกซาร่าไว้เป็นตัวเต็งๆก่อนเลยดีกว่าบวกกับกองหลังลิเวอร์พูลสองตัวครับคู่นี้ผมมองว่า ลิเวอร์พูลชนะพาเลซแบบ clean sheet และในแฟนตาซีลิเวอร์พูลกองหลังลิเวอร์พูลจะทำคะแนนได้ดีนะครับใน week นี้สองนัดที่ได้เตะนะครับขอเลือกหลังลิเวอร์พูลเป็นหลักครับ แล้วก็มาคู่สุดท้ายท็อตแนมสเปอร์เปิดระดับเจอกับเชลซีสเปอร์ตัวเจ็บเยสเบซูมาฮูโกยอริสและแอนซิยงลูดิโกเบนเทนกูหลักๆเลยนะส่วนฝั่งของเชลซีเจ็บเพิ่มเติมมาเป็นเซซ่าอลิโกต้านะครับแล้วก็ตัวเหลือที่เหลือก็เป็นตัวเดิมครับคริสเตียนพูลิซิกเอ็นโกโลกองเต้ดูอาร์เมนดี้คู่นี้ อยากจะบอกว่าถ้าไม่ติดว่าลิเวอร์พูลอาร์เซนอลมีโปรแกรมสองนัดนะครับผมจะใส่ซนเคนจริงๆนะผมมองว่าเชลซีมันไม่น่าคบหาเลยนะครับตัวผู้เล่นดีๆเยอะแยะมากมายซื้อมาใหม่เพียบ เล่นแย่มากๆครับโดยเฉพาะครึ่งแรกวันที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันมันติดตาติดใจเหลือเกินครับครึ่งหลังแม้จะเล่นดีขึ้นมันเป็นมันดีขึ้นเพราะอะไรเพราะเซาท์มันนำไปครึ่งแรกนะครับมันก็เลยลงไปเล่นรับเต็มตัวยิ่งกว่าครึ่งแรกนะครับรับแบบเต็มพิกัดเลยเชลซีก็ต้องครองเกมได้เยอะอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่ามันเก่งขึ้นเลยนะครับเซาท์มันลงไปเล่นรับในแดนเยอะขึ้นเชลซีมันก็ครองเกมมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ขอด้อยค่าเชลซีตรงนี้เลยนะครับผมมองว่า ต่อให้สเปอร์ ตัวผู้เล่นหลักๆขาดหลายตัวก็ยังดีพอที่จะชนะเชลซีได้คู่นี้ผมมองว่าสเปอร์ชนะครับ ก็หมดแล้วนะครับบทวิจารณ์ทีนี้มาถึงแฟนตาซี แฟนตาซี week นี้นะครับผมบอกได้เลยนะว่าแต่ละคนจัดคล้ายกันมากๆในความคิดส่วนตัวผมนะ น่าจะขึ้นด้วยตัวลิเวอร์พูลสามตัวอาร์เซนอลสามตัว ส่วนจะใส่กองหน้าขนาดไหน หลังลิเวอร์พูลสองตัวบวกซาร่าหรือหลังตัวเดียวเทนบวกนูนเยสบวกซาร่าอาร์เซนอลสามตัว คือมันใช้หกตัวนี้แน่นะอยู่ที่ว่าสับกันยังไงหกตัวนี้เสร็จบวกไข่บวกฮาแลนด์นะครับเป็นเจ็ด เจ็ดแล้วอาจจะมีบางตัวบางทีมบางคนใส่โบเว่นเป็นแปดที่เหลือยัดเอเวอร์ตันยัดวูฟลงไปให้ครบสิบเอ็ดตัวผมมองว่าหลายคนจัดแบบนี้แน่ๆนะครับผมเองก็คิดจะจัดแบบนี้คะแนนมันก็จะใกล้เคียงกันลุ้นกันแต้มต่อแต้มเบียดเลยนะครับว่าตัวลิเวอร์พูลตัวอาร์เซนอลที่เราเลือกลงไปจะแพ้หรือชนะแค่นั้นเองนะครับเราจะเลือกถูกตัวไหมสมมติว่า week นี้คนเลือกเอ็นเคเทีย และเอ็นเคเทียยิงได้นะครับทีมนั้นก็ชนะอีกทีมหนึ่งที่ไม่มีเอ็นเคเทีย แน่นอนต้องเป็นแบบนั้นนะครับส่วนตัวผมก็เลยกะว่า แต่ละทีมของผมจะมีผู้เล่นฉีกหนึ่งตัวในทีมเสมอนะครับผมมองว่า ตัวฉีกตัวนี้ถ้าไม่ทำแต้มหลับหายไปเลยก็เสียฟรีไปเลยหนึ่งทีมแต่ถ้าตัวฉีกของผมทำแต้มนะครับที่เหลือคล้ายกันมีโอกาสลุ้นนะครับมีโอกาสลุ้นก็ไม่รู้คิดถูกหรือคิดผิดแต่จะจัดแบบนี้จริงๆนะครับ ตัวฉีกของผมนะครับ week นี้ก็จะมาจากหลายทีมแหละอันนี้เป็นทีมของผมที่มาเสนอเพื่อนๆนะครับมาระบบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นแอรอนแรมเดลนะครับจากอาร์เซนอล กองหลังสองตัวจาก เอเวอร์ตันเป็นมิโคเลนโกกับเจมส์ทาคอฟสกี้แล้วก็หลังสองตัวจากลิเวอร์พูลเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนบวกเฟกิลฟานได กองกลางห้าตัวของผมนะครับเป็นจอร์ดโบเวนโมฮัมเหม็ดซาร่ามาตินโอเดนการ์ดบูกโยซาก้าแล้วก็ตัวฉีกหนึ่งตัวเป็นอันเดสเปเรล่าจากฟูแล่มหวังว่าเปเรล่าจะทำคะแนน และเป็นตัวที่คนอื่นไม่เลือกกันนะครับได้สักเจ็ดหรือแปดโอ้โหทีนี้ทีมนี้ พิงพังนะครับน่าลุ้นขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็นำหน้าตัวเป้าเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อันนี้เป็นทีมของผมแล้วก็จบคลิปนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ช่วยกดติดตามจนทำให้คลิปเติ้ลอูมียอดติดตามเกิน หนึ่งพัน แล้วนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะติดตามกันต่อไปและผมก็จะพยายามหาข้อมูลและแนวทางการจัดทีมแฟนตาซีมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมขอบคุณมากครับ